สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari TV ค่ะ วันนี้นะคะต้องมีเซรั่มออกใหม่ที่ใช้แล้วแบบเกินคาดมากค่ะทุกคน คือไม่คิดว่าเขาจะลดรอยแล้วก็จุดด่างดำได้ดีขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเอารูป before after ให้ดูกันก่อนเลยค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็จะมีตากแดดบ้างนะคะ คุมงานสร้างบ้านบ้างนะคะ ก็คือพยายามแล้วนะใส่หมวกแล้วก็ใส่พวกแขนยาวทากันแดดแล้วนะคะ แต่ว่าจุดด่างดำมันก็ยังเกิดอยู่นะคะ ก็เนาะก็ต้องเข้าใจนะว่าวัยนี้เนี่ยคือผิวของเราก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยเด็กๆแล้วนะคะ จุดด่างดำมันก็เลยเกิดขึ้นได้ง่าย ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ที่แบบต้องลองเอามาทาดูนะก็คือตรงนี้นะคะ ที่มันจะเป็นแบบจุดดำๆอยู่ๆก็เกิดขึ้นงงมากเลยอยู่ๆก็แบบเป็นกระดำๆเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็ลองมาทานะคะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือรอยสิวนะคะ นานๆทีจะสิวขึ้นแล้วก็แบบทิ้งรอยไว้ขนาดนี้นะคะ นี่ก็เลยลองแต้มดูนะคะ ปรากฏว่าเฮ้ย4 สัปดาห์ เฮ้ยใช้ได้เลยนะ คือจุดด่างดำนะคะ ทั้งมือแล้วก็หน้าเนี่ยจางลงอย่างดีเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะต้องลองจริงจังนะ โดยทาเช้าแล้วก็เย็นนะคะ เป็นเวลาทั้งหมด 4 สัปดาห์นะคะ เราก็ลองมาดูผลกันนะคะ ซึ่งเฮ้ยผลของเขาน่าประทับใจนะคะ วันนี้รีบมาป้ายยาให้ฟังเลยค่ะ นั่นก็คือน้องคนนี้เลยนะคะ Vichy Lift Active B3 Serum เซรั่มขวดแดงจาก Vichy นี้นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเขาชูว่าเป็น Hero Product ในการลดเลือนจุดด่างดำของแบรนด์เลยนะคะ ซึ่งเขาจะเน้นการตัดวงจรปัญหาจุดด่างดำค่ะ โดยการลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง 70% ในระยะเวลา 4 สัปดาห์ และตัวเลขลบ 70% นี้ไม่ใช่ความรู้สึกนะคะ แต่ว่าเป็นการให้คะแนนผ่านเครื่องมือโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจได้ค่ะว่าสามารถลดเลือนจุดด่างดำได้จริงๆ เรามาดูกันที่ส่วนผสมหลักๆกันนะคะ ซึ่งเขาจะทำงานกันแบบ 4D Actions Action 1 นะคะก็คือ Tranexamic Acid ค่ะ จัดการสัญญาณการก่อตัวของจุดด่างดำฝังลึก Action 2 นะคะคือวิตามิน CG จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำบนผิวหนังอย่างมีประสิทธิภาพ Action 3 นะคะก็คือ Niacinamide ตัดวงจรการเกิดปัญหาจุดด่างดำใหม่ๆ Action 4 ก็คือ Glycolic Acid ฟื้นผิวดูกระจ่างใส สูตรนี้นะคะ ปราศจากน้ำหอมซิลิโคนแล้วก็เอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ สามารถใช้ได้นะคะ แม้ผิวบอบบางนะคะ แล้วก็ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ สรุปให้ฟังแบบง่ายๆนะคะ ส่วนผสมที่ว่ามาเนี่ยเขาจะเข้าไปจัดการกับปัญหาจุดด่างดำที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ และก็บวกกับจัดการปัญหาจุดด่างดำที่ยังไม่เกิด คือแบบกำลังก่อตัวนะคะ ก็ไปยับยั้งเขาไม่ให้เขาเกิดขึ้นนะคะ และก็ช่วยปรับโทนผิวของเราให้แบบดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันครบวงจรเลยนะคะ ในการตัดปัญหาเรื่องจุดด่างดำค่ะ มาดูกันที่แพ็กเกจกันบ้างนะคะ ขวดของเขาเนี่ยจะเป็นขวดแก้วนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณจุกยางนะคะ ตอนที่เปิดใช้ใหม่ๆนะคะ ทุกคนคือเวลาคว่ำมาเนี่ย น้องเขาอาจจะแบบไม่ได้หยดนะคะ ก็สามารถบีบตรงปลายหลอดตรงเนี้ยได้นะคะ แต่ว่าพอใช้ไปอย่างของปังเนี่ยใช้ไปประมาณเกือบครึ่งนะคะ เขาก็จะแบบเหมือนหยดออกมาเองได้เลย อันนี้ก็จะใช้ได้ง่ายนะคะ ตอนแรกก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ดูแปลกๆ แล้วก็ดูใช้ไม่สะดวกเลยนะคะ แต่ว่าใช้ไปใช้มาเข้าใจแล้วล่ะ คือแพ็กเกจแบบนี้นะคะ มันเป็นการลดการปนเปื้อนได้ดีมากๆนะคะ เพื่อให้เราได้ใช้เซรั่มที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะคะ และด้วยความที่เนื้อของเขานะคะ บางเบามากๆนะคะ พอเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะทำให้เราคุมปริมาณได้ง่าย คือมันสามารถค่อยๆหยด ค่อยๆบีบออกมาแบบใช้ทีละนิดได้นะคะนี่ก็ เป็นแพ็กเกจดีไซน์ที่เขาคิดมาให้นะคะ ส่วนเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบบางเบามากๆค่ะ ทาแล้วซึมทันทีนะคะ ไม่แสบไม่คันไม่ระคายเคืองใดๆเลยนะ ส่วนตัวแป้งเนี่ยจะใช้เฉพาะบางจุดที่มีปัญหานะคะ หรือว่าใครกังวลทั้งใบหน้านะคะ ก็สามารถทาได้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ เมื่อเราลงเซรั่มชิ้นนี้เสร็จนะคะ ก็ทาครีมบำรุงต่อได้เลยค่ะ แล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะ คือไม่ทำให้ผิวของเราเป็นคราบนะคะ หรือว่าผิวมันเยิ้มใดๆแบบไม่รบกวนเมคอัพของเราเลยนะคะ และที่สำคัญนะทุกคนใช้คอนซีลเลอร์น้อยลงด้วย เพราะว่ารอยสิวมันจางลงไวค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ขวดนี้ราคา 1,700 บาทค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons EVEANDBOY Boots นะคะ Shopee Lazada โรงพยาบาลชั้นนำหรือว่าร้านขายยาก็มีนะคะ ใครที่กังวลเรื่องจุดด่างดำฝ้ากระรอยสิว แล้วก็ผิวหมองคล้ำนะคะ อันนี้อยากแนะนำให้ลองใช้ดูค่ะ อันนี้ต้องใช้แล้วประทับใจมากๆ ขอป้ายยาตรงนี้เลยค่ะ โอเค คลิปนี้หวังว่าจะถูกใจกันเจอกับป้างใหม่ได้ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ